สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋าสวัสดีเช้าวันอังคารค่ะพี่น้อง คลิปนี้แม่จะมาอัปเดตสวนผักเด้อค่ะ พี่น้องจ๋าสวนผักยาวๆเลยค่ะ คลิปนี้ นี่ค่ะพี่น้อง ผักแม่เกิดแล้วค่ะ อันนี้ผักชีอ่ะพี่น้องผักชีลาวนะคะนึกว่าจะบ่ขึ้น ป่าเข้าไปอาทิตย์กว่าๆผักซุ้มอื่นขึ้นกันเบิดแล้วเหลือแต่อันตัวนี้เนาะผักชีลาวค่ะพี่น้องกำลังงามแล้วค่ะ ขึ้นให้กินอยู่ อันนี้ก็คะน้ายอดพี่น้อง มันบ่ถืกแดดพี่น้อง มันก็เลยต้นยาวค่ะ ก็เลยยกมาใส่แดดหักเบิด ต้นมันยืดพี่น้องว่าเพิ่นบ่ถืกแดดเด้ ก็เลยอุ้มมาใส่แดด อุ้มมาใส่แดดได้สองมื้อล่ะหักเบิดพี่น้องเอ้ย <laughs> ต้นยืด เพิ่นหักเบิดเลย แต่ว่าก็จะได้กินให้อยู่ดอกเนาะ มันก็จะเหลือให้กินสักต้นสองต้นอยู่ดอก เห็นว่าก็ได้ เห็นว่ามันยืดก็ได้ ลืมเอานางมาใส่แดดน่ะนะพี่น้องจ๋าบ่โดนแดดโดนแค่นิดนิดก็เลยยืดเนาะผักมันต้องโดนแดดเนาะพี่น้องเพราะฉะนั้นมันสิยืด นี่พี่น้อง อันนี้สวยค่ะ กวางตุ้งยอด เออกวางตุ้งดอกบ่กวางตุ้งยอดบ่กวางตุ้งดอก หรือกวางตุ้งฮ่องเต้วะกวางตุ้งดอกค่ะแหละ สวยค่ะพี่น้องอันนี้สวย นางโดนแดดไงพี่น้องนางก็เลยบ่ได้ยืดบ่ยืดนางโดนแดด แดดแบบพอเพียงอ่ะ ช่วงช่วงช่วงบ่ายๆถึงเย็นน่ะนางโดนแดด <laughs> นางก็เลยบ่ยืดพี่น้อง นางก็เลยต้นสวยค่ะคะน้าผักชีแม่นะพี่น้องมาย้อมมาแย้มกำลังขึ้นอยู่พี่น้องจ๋ากำลังเกิดอยู่ มาย้อมมาแย้มดอก ปลูกรอบนี้คือบ่ขึ้นละเหรอนี่จ้ะนางกำลังเกิดอยู่พี่น้องกำลังปงยอด แต่ว่าบางบางอันก็ขึ้นอยู่โรยบ่เยอะเนาะโรยบางๆมันก็เลย เบิ่งคือจังบ่เกิดบ่พี่น้อง แต่ว่าจริง ๆ นางก็เกิดอยู่นะนั่นนะโรยบางๆ ก็เกิดให้อยู่ อันนี้ก็ กะเพราแดงกะเพราแดงหน่อย ตั้งแต่รุ่นแรกคุณอาจารย์พี่น้อง ว่าจะเอานางออก มันก็ยังเกิดให้อยู่เนาะนางก็ยังปงให้อยู่ก็เลยบ่เอาออก อันนี้นะไผกินก๋วยเตี๋ยวมาเอาไปกินเด้อพี่น้องเอ้ย ปลูกรุ่นแรกคือกันค่ะนี่ ปลูกตั้งแต่รุ่นแรกเหมือนกันนางบ่ตายจากเทือเนาะ นางบ่คิดจากเทือ นี่ ว่าจะถอนปลูกแล้วก็ ว่าจะถอนออกแล้วก็ลงไม้นางก็บ่ไปจากเทือเนาะพี่น้อง นางบ่ไป ก็เลย เอานางไว้ซะนางบ่ไปจากเทือเนาะนางบ่ตายเนาะ นางปงดีดี ตัดยอดไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ปงออกดีดีเนาะ แล้วก็นี่เดี๋ยวจะพามาดู กะเพราพี่น้อง เพาะเมล็ดกะเพรานะคะคืนละจ้าพี่น้องจ๋าเต้าแนว เมล็ด เมล็ดกะเพราขาวนะคะพี่น้อง ขึ้นแล้วนางขึ้นแล้วเดี๋ยวจะเอานางออกแดดอยู่ เนี่ยเมล็ดกะเพราอันนี้ อันนี้ก็ตัดไปกินเด้อพี่น้อง ให้ให้นางปงยอด ตัดนางไปผัดกะเพราปลาหมึกมื้อนั้น ให้นางปงยอดแตกหนอออกหลายๆนะพี่น้องจ๋า ว่าแล้วก็เอานางไปใส่แดดก่อนต้นนี่ นะช่วงเช้ามันจะมีแดดตรงนี้พี่น้อง ช่วงเช้าจะโดน โดนแดดอยู่ฝั่งนี้ตกลงไปซะละ ช่วงเช้าโดนแดดฝั่งนี้แล้วก็ช่วงบ่าย ช่วงบ่ายเขายังเอาไปออกแดด ออกแดดเต็มๆ อยู่กับ น้องปลาไปก่อนนะคะ ค่ะ โคนา โคนาเดี๋ยวก็มาลูก ให้อาหารปลาไปวังกี้พี่น้องบ่ได้ให้นางมาสองมื้อละลืมค่ะ <laughs> อ่ะอันนี้ก็ให้อาหารปลา ฝั่งนี้ก็ปลาอ่ะอยู่กับน้องปลาไปก่อนนะจ๊ะกะเพราของแม่ อันนี้ก็ต้นมะฮุงพี่น้อง ต้นมะละกอ อันนี้ก็ต้นมะละกอค่ะ อันว่าจะเอานางไปทิ้งละพี่น้องหักแล้วว่าจะถอนออกพันได้ถอนแล้วนางปงยอดพี่น้อง นางปงยอดออกมาก็เลยต้องเอานางไว้ก่อน เผื่อได้กินหน่วยมัน เพื่อได้กินหน่วยเนาะพี่น้องจ๋า เราต้นนี่เบิ่งดูดิ ใบมันคือ อันใบบ่ได้หักบ่ได้เป็นหยังเด้พี่น้อง แต่ว่ามันขึ้นแห้งไปทีละใบสองใบมันคือแห้งค่อยๆทยอยแห้งไปทีละใบสองใบมันเป็นอะไรคะ นี่ เห็นว่าเริ่มแห้งแล้วมันเป็นอีหยัง จะได้กินหน่วยอยู่บ่หรือว่าจั่งใดถ้าบ่ได้กินจะได้เอาออก เอาไว้ก็เกะกะเด้ถ้าบ่ได้กินหน่วยพี่น้อง <laughs> นู่นอันนั้นก็ต้นมะนาวค่ะ มะนาวก็ออกลูกหลายแล้วหน่วยนี่เริ่มใหญ่แล้วแต่ว่ายังเก็บยังไม่ได้พี่น้องอือให้เบิ่งทั้งนี้เนาะบ่ได้ขึ้นข้างบนแล้วสาวน้อยจะขึ้นน้ำบ่เห็นแม่ฮ้องหาแม่แม่แม่อยู่นะออกหน่วยหลายเลยเด้บักนาวก็ได้พี่น้องเอ้ยเออมาจ้ะเยอะอยู่ค่ะ อะไรไม่อร่อยลูกผักมา <laughs> เอ้ยคลิปนี้ก็อัปเดตสวนผักยาวๆไปนะคะพี่น้องจ๋าอย่าเพึ่งเบื่อสวนผักแม่เด้อค่ะ แม่กำลังเฮอจ้ะพี่น้อง อยู่ในช่วงเฮอ <laughs> เฮอผักค่ะ น้องเน่เน่มื้อนี้ก็บ่ได้ไปโรงเรียนอีกแล้วเด้อค่ะพี่น้องจ๋า นางโตฮ้อนมื้อเช้านี้โตฮ้อนพางๆขึ้น โอ้ยเนาะเมื่อคืนนี่โตบ่ฮ้อนเด้มาฮ้อนตอนเช้าบัดนี้ มาฮ้อนตอนประมาณตีห้าครึ่งป๊าดโตฮ้อนปานไฟก็เลยบ่ได้ให้ไปโรงเรียนซ้ำจริงๆว่าจะให้ไปเด้เพราะว่าเมื่อคืนนี้โตบ่ฮ้อนแล้วอาการบ่มีแล้วเนาะพอเช้ามาโตฮ้อนพางๆอยู่พี่น้องสวนผักแม่ อยู่ในช่วงเห่อสะอ่อน <laughs> แต่ว่าจะได้กินหรือเปล่า ต้องรอชมอีกทีจะโตให้กินหรือเปล่านะ นี่ค่ะพี่น้องจ๋า เครื่องซักผ้าแม่ เครื่องเก่าล่ะค่ะ สร้างมาซ่อมแล้วสภาพก็จะยับเยินหน่อยนะคะ พี่น้องจ๋าสิบกว่าปีแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย สร้างมาซ่อมก็เลยใส่ได้คือเก่าค่ะ กำลังปั่นอยู่จ้ะตอนนี้ เครื่องใหญ่อยู่ สภาพแบบนี้แหละจ้ะอย่างที่เห็นเนาะสิบกว่าปีเนาะ
สแตมป์อีกแล้ว ตรงนี้นะครับ Baby Shark stamp
อยู่น้ำกันโดนก็รักนางนะเนาะอยู่ด้วยกันมาตั้งนานนมพี่น้องเอ้ย
ใช่ อันนี้อันนี้ Baby Shark World
ทิ้งนางไม่ลง
และพลิกฟอง
คุยกันไว้ว่าถ้านางเสียนะ เราซื้อไม่นะซ่อมบ่ได้เราซื้อไม่ก็จะเอานางเก็บไว้อยู่บ้านว่าซั่นพี่น้องจะบ่เอาไปใส่ จะเก็บไว้อยู่บ้าน จะบ่ขายซากขายหยังว่าซั่นเด้สิบกว่าปีแล้ว <laughs> ผูกพัน รอทำใจก่อน ทำใจได้เขาจัง ขายซากนาง <laughs> แล้วก็อันนี้พี่น้องจ๋า มุงลวดจ้ะมุงเอ่อเขายังก็ มุง ผ้าม่านกันยุง ติดหน้าประตู สั่งผ้าม่านกันยุงมาติดเมื่อวานนี้พี่น้อง ติดเอง <laughs> โอ้ยไผอยู่แม่ก็เลยติดเองมันก็สิเป็น ไม่สวยเท่าไหร่นะคะ เละเละมาย่อมมาแยม ติดไว้ก็ดีเด้อพี่น้องบาดนี้เปิดประตูบ่ต้องห่วงยุงเลยค่ะ เปิดจนว่า
Baby Shark ไง
ทุ่มสองทุ่มพุ่นละจังปิดอันนี้ สะดวกสบายอยู่
นี่ไงพัน Baby Shark
ว่าจะสั่งมาติดไว้ตะโดนแล้วก็ลืม ลืมบ่ได้สั่งพี่น้อง ก็เลยผ่านไปแล้วก็ผ่านมาผ่านมาแล้วก็ผ่านไป บาดทีนี้ก็เลยสั่งมาติดซะให้มันแล้วมันรอดว่ะ <laughs> ลูกสาวก็มุดเข่ามุดออกลูกสาวก็เฮอเขาเล่นนะพี่น้องพากันมุดเข่ามุดออกมุดออกมุดเข่าอยู่หั่นล่ะ